เคยค่ะ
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 ขอบ้างนะคะ เวลาเราแบบว่าไม่สบายใจหรือว่าลองแล้วมันยังไม่สำเร็จจากการลงมือทำของเรา
ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราอยากได้
ขอเรื่องงานเรื่องโชคลาภค่ะ
ขอเรื่องยอดขายนะคะ เพราะว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่
เป็นโชคลาภบ้าง แล้วก็เรื่องการงานบ้าง
เคยขอในเรื่องโชคลาภค่ะ
ขอให้เราได้ปัญญาค่ะ ให้เราคิดออกว่าเออเราจะทำอาชีพอะไร หน้าที่การงานเราจะเจริญก้าวหน้าได้ยังไงอะค่ะ
เคยได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้นะคะ
ก็มีได้บ้างไม่ได้บ้าง
ก็ได้ทุกครั้งที่เอ่ยปากขอพรด้วยค่ะ
คิดว่าเป็นเพราะสองอย่าง เพราะตัวเราด้วย ปฏิบัติดีทำดี แล้วก็พรที่เราขอก็เลยทำให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราขอค่ะ
อืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะ ตัวเองด้วย
เอ่อคิดว่าความพยายามครึ่งหนึ่งแล้วก็ได้พรจากท่านครึ่งหนึ่งค่ะ
จริงๆแล้วก็น่าจะทั้งสองอย่างรวมกัน ถ้าเราไม่ลองเสี่ยงดู ก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือไม่ถูก
ทั้งสองอย่างค่ะ พี่คิดว่าคือมันเกิดจากการที่เราศรัทธาในในองค์ท่านด้วย พอเราศรัทธาปุ๊บแล้วสิ่งที่เราขอไม่เกินความสามารถของตัวเราอะค่ะ
เราเองด้วยแต่บางโอกาสมันก็เป็นช่วงจังหวะที่แบบว่าเวลาเราทำอะไรยากๆเวลาเราแบบไม่รู้จะนึกถึงใครแล้วก็มักจะขอพรแล้วก็ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ก็รู้สึกว่าเวลาเข้ามาแล้วมันรู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าเออมีมีอะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกิดจากความเชื่อก่อนนะคะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะท่านอะช่วยเหลือคนที่คิดดีทำดี เราเราคิดว่าเอ๊ะเราก็เราก็คิดดีทำดีนะ เราก็มาขอพรท่าน
เพราะเรานับถือองค์พระพิฆเนศค่ะ เราก็เลยมาเพื่อจะขอพรเป็นลูกศิษย์อย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ชีวิตประสบความสำเร็จมากกว่านี้
องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ เป็นเทพที่นับถือที่หนึ่งในดวงใจเลยครับ
โดยส่วนตัวนับถือองค์ท่านอยู่แล้ว และพอรู้ว่าที่นี่มีก็ก็มาค่ะ
มีพี่ๆที่รู้จักกันแนะนำมาได้มีโอกาสร่วมงานกัน จากนั้นก็ว่างแล้วก็มาช่วยงานค่ะ
อยากจะบอกท่านว่าหนูเคารพในความศักดิ์สิทธิ์ของท่านแล้วก็ อยากฝากตัวเป็นลูกศิษย์อยากอยากปฏิบัติธรรมดีแล้วก็ให้ท่านปกปักคุ้มครองค่ะอยากให้ทุกคนเข้ามาลองเปิดใจดูนะคะว่าสิ่งที่เราขอถ้าเราขอขอด้วยจิตใจที่ดีบริสุทธิ์อย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวท่านก็จะให้เราสมพรปรารถนา
ขอบคุณที่องค์พระพิฆเนศนะคะ ได้เมตตาได้ให้พรกับลูกช้างทุกครั้งที่เอ่ยปากขอนะคะ
ไม่แน่ใจว่าพรสิ่งที่เคยได้มาเป็นเพราะท่านไหมแต่ว่าถ้าเป็นเพราะท่านก็อยากขอบคุณแล้วก็อยากจะ ขอท่านต่อไปเรื่อยๆแล้วก็จะทำแต่ความดีทำแต่สิ่งที่ดีๆเพื่อชีวิตตัวเองด้วยค่ะ
ก่อนอื่นเลยก็ขออยากจะกราบกราบขอบพระคุณองค์ท่านก่อนนะคะที่ที่เรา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 คิดว่าเราศรัทธาท่านแล้วท่านมอบพรให้กับเรา
ก็อยากขอบคุณที่ทำให้ชีวิตลูกได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาคือท่านช่วยสอนให้มีสติมากกว่าค่ะถ้าแบบว่าเราได้นั่งสมาธิก็จะสื่อถึงท่านได้ท่านจะให้พร ส่วนใหญ่จะเป็นสติปัญญาแล้วก็ความสำเร็จค่ะ
ถ้าอยากเข้ามานะคะก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนลองมาสักการะท่านดูเพราะว่าท่านมีความเมตตามีความกรุณาต่อเราถ้าเราทำดีทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ลองมาขอพรที่ท่านดูนะคะ
ใครที่กำลังหาที่ยึดเหนี่ยว หาที่ขอพร
ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจถ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้เราก็ยังจะสามารถคิดสามารถทำอะไรแต่สิ่งดีๆได้อะค่ะ
ก็อยากจะฝากทุกๆคนนะคะเราอ่ะคิดดีทำดีอยู่แล้วนะคะท่านน่ะจะให้ให้พรกับคนที่คิดดีทำดีแน่นอน
คนที่อยากจะขอพรที่นับถือองค์พระพิฆเนศอยู่แล้วนะคะเดินทางมาขอพรได้ที่เทวาลัยที่โคกวดได้เลยนะคะ
ไม่ต้องมีเงินมีทองมากมายไม่ต้องเตรียมปัจจงปัจจัยอะไรแค่มีความตั้งใจมีความทำจิตใจให้บริสุทธิ์มุ่งมั่นที่จะมาขอพรมาทำจิตใจให้สบายมาเปิดหูเปิดตาแค่นี้คุณก็จะได้สิ่งดีๆกลับไปแน่นอนค่ะ